าน Metformin รักษากล้ามเนื้อลีบได้จริงหรือ November 5 2019 by แซนชัยหยดซิล ผมอายุ 63 ปี มีปัญหากล้ามเนื้อลีบผอมทั้งที่ขยันออกกำลังกายได้ไปหาคุณหมอ ซึ่งเป็นหมอเวชศาสตร์ชะลอวัยที่ศูนย์ คุณหมอแนะนำให้ผมกินยา Metformin ซึ่งเป็นยารักษาเบาหวาน โดยคุณหมอแนะนำว่ายานี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุ ผมเองลังเลว่าการแก้ไขเรื่องผมผอมลง กับการที่จะต้องมากินยาเบาหวานโดยที่ผมไม่ได้เป็นเบาหวานมันจะคุ้มกันหรือเปล่า อยากปรึกษาคุณหมอสันต์ว่ายา Metformin จะช่วยให้ผมมีกล้ามจริงไหมครับ คุ้มไหมที่จะกินยานี้ขอบพระคุณครับ เป็นแฟนมาหลายปีแล้วเพิ่งใช้สิทธิ์ ตอบครับ 1 ถามว่ากินยา Metformin เพื่อให้มีกล้ามจะได้ผลไหมตอบว่าไม่ได้ผลครับ แม้ว่ามีหมอจำนวนมากจะเชื่อว่าได้ผล เพราะเรื่องนี้มีงานวิจัยทำที่มหาวิทยาลัยเคนตักกี้ โดยสุ่มตัวอย่างเอาคนสูงอายุที่มีอายุเฉลี่ย 69 ปีมาจำนวน 109 คนมาจับฉลากแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งให้กินยา Metformin อีกกลุ่มหนึ่งให้กินยาหลอกแล้วให้ทั้งสองกลุ่มไปเล่นกล้ามเหมือนกันนาน 14 สัปดาห์ ปรากฏว่ากลุ่มที่กินยา Metformin กล้ามขึ้นน้อยกว่ากลุ่มที่กินยาหลอกเสียอีกครับ จบข่าว วงการแพทย์รู้มานานแล้วว่าคนแก่จะต้องกล้ามเนื้อลีบ ซาโคเพเนีย รู้ด้วยว่าการเล่นกล้ามเป็นวิธีทำให้คนแก่ไม่เกิดกล้ามเนื้อลีบ และรู้ด้วยว่าคนแก่บางคนถึงขยันเล่นกล้ามแต่กล้ามก็ไม่ค่อยขึ้นเหมือนเพื่อนๆเขา จำเป็นต้องหาตัวช่วยแต่วงการแพทย์ก็ยังหาตัวช่วยไม่เจอ และแน่นอนว่ายา Metformin ไม่ใช่ตัวช่วยที่ว่านั้น 2 ถามว่าทำไมยิ่งขยันออกกำลังกายแต่กล้ามเนื้อกลับยิ่งลีบลง ตอบว่าสาเหตุมีได้หลายอย่างซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดคือการที่ออกกำลังกายหนักแต่กินอาหารที่ให้แคลอรี่ไม่เพียงพอ ปัญหานี้พบบ่อยในนักวิ่งแข่งมาราธอน คือทั้งกล้ามเนื้อลีบและกระดูกบางลงทั้งๆที่วิ่งไกลๆทุกวัน โดยเฉพาะพวกนักวิ่งแข่งมาราธอนที่กินอาหารแบบโลคาร์บมักจะมีปัญหานี้ เพราะเมื่อแคลอรี่ไม่พอใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแคลอรี่สำรองยามฉุกเฉินในรูปของไกลโคเจนซึ่งได้จากคาร์โบไฮเดรตไม่มี ยามหน้าสิ่วหน้าขวานร่างกายก็ต้องไปสลายเอาโปรตีนจากกล้ามเนื้อมาเผาผลาญเอาพลังงาน จึงยิ่งขยันออกกำลังกาย ก็ยิ่งกล้ามเนื้อลีบลงคนที่ลดน้ำหนักด้วยวิธีกินอาหารแบบคีโต้ก็มีปัญหานี้ เพราะไม่มีคาร์โบไฮเดรต ถ้าไขมันไม่พอใช้ก็ต้องเอากล้ามเนื้อมาใช้ทำพลังงาน ทางแก้ปัญหานี้ต้องทำสองอย่างพร้อมกัน คือ 1. ถ้าชอบออกกำลังกายต้องกินอาหารให้ได้แคลอรี่ให้พอเพียง โดยกินในรูปของคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบใกล้เคียงธรรมชาติ คอมเพล็กซ์คาร์โบไฮเดรต เช่น ธัญพืชไม่ขัดสีมันเทศมันฝรั่งเป็นต้น อย่าไปกินแต่ไขมันโดยไม่กินคาร์โบไฮเดรต เพราะจะได้แคลอรี่มากพอจริง แต่นอกจากจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งไปแล้วงานวิจัยพบว่าในระยะยาวระดับ 5 ปีขึ้นไปยังจะไปตายมากขึ้นด้วยโรคหัวใจหลอดเลือดเนื่องจากคอเลสเตอรอลสูง โดยเฉพาะไขมันเลว LDL ในเลือดซึ่งขึ้นสูงปรี๊ดในผู้กินอาหารแบบคีโต้ชนิดเอาจริงเอาจังเกือบทุกคน ไม่ต้องห่วงอาหารโปรตีนขอให้ได้แคลอรี่ให้พอก่อน ถ้าแคลอรี่พอร่างกายไม่มีขาดโปรตีนนี่เป็นสัจธรรม ไม่เชื่อผมท้าให้ไปหาผู้ป่วยมาแค่หนึ่งคนที่กินแคลอรี่พอแต่เป็นโรคขาดโปรตีนมาให้ผมดูหน่อยดิ ไม่มีหรอกเพราะอาหารธรรมชาติจัดสัดส่วนแคลอรี่และโปรตีนมาลงตัวดีแล้ว แต่ระวังอย่าไปกินธัญพืชแบบขัดสีซ้ำๆซากๆ เพราะแบบนั้นโปรตีนที่ผิวของธัญพืชถูกขัดทิ้งไป สัดส่วนของแป้งขัดขาวจะมากเกินไปขณะที่ได้โปรตีน วิตามินและเกลือแร่น้อยเกินไปควรกินอาหารในรูปแบบที่ใกล้เคียงธรรมชาติ Whole Food เช่น ถ้าเป็นธัญพืชก็เป็นธัญพืชที่ไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้องหรือขนมปังโฮลวีต 100% หรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอื่นๆ เช่น ผลไม้กล้วยมันเทศมันฝรั่งดีกว่า 2. เป็นผู้สูงอายุต้องออกกำลังกายทั้งแบบเล่นกล้ามและแบบแอโรบิกควบกันไป อย่าเอาแต่แอโรบิกอย่างเดียว เพราะแอโรบิกทำให้กล้ามเนื้อลีบเล็กลง ขณะที่การเล่นกล้ามทำให้กล้ามเนื้อมีมวลมากขึ้น หรืออย่างน้อยก็ไม่ลีบลง ผมเคยเขียนแนะนำวิธีเล่นกล้ามสำหรับผู้สูงอายุไว้บ่อยมาก ให้หาอ่านดูในบล็อกนี้ได้หรือดูวิดีโอคลิปนี้ https://www.youtube.com/watch v=8 mkpdm1i นายแพทย์สันใจยอดสิงห์บรรณานุ